Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดสุทธาวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต1ค่ะ
โรงเรียนวัดสุทธาวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต1 ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลลาดหลุมแก้ว อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี มีเนื้อที่ประมาณ 6 ไร่ เอกลักษณ์ของโรงเรียนวัดสุทธาวาส ลูกวัดสุทธาวาส มารยาทดี มีวินัย น้ำใจงาม วิสัยทัศน์ของโรงเรียนวัดสุทธาวาส โรงเรียนวัดสุทธาวาส มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม ล้ำเลิศวิชาการ สืบสานวัฒนธรรมไทย ก้าวไกลเทคโนโลยี มิตรไมตรีต่อชุมชน ดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ระดับชั้นที่เปิดสอน เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้น 262 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 18 คน ดังนี้ 1. นางสาวกาญจนาเกษร ตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสุทธาวาส 2. นางสาวลัดดาผาดไพบูลย์ ตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ 3. นางบุพชาติพันเนตร ตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ 4. นางปิยาพรโยธาประเสริฐ ตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ 5. นางจิรภาชูเลิศ ตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ 6. นางสาวสุกัญญาภูบาล ตำแหน่ง ครู 7. นางสาวกนกพรก้านบัวชัย ตำแหน่ง ครู 8. นายอดิศรเอี่ยมบุญส่ง ตำแหน่ง ครู 9. นางสาวโสภิดาหงสมดี ตำแหน่ง ครู 10. นางสาวนันทชพรทวีชาติ ตำแหน่ง ครู 11. จ่าตรีหญิงนภาลัยวราพุทธ ตำแหน่ง ครู 12. นางทัศนีกลิ่นสะอาด ตำแหน่ง ครู 13. ว่าที่ร้อยตรีหญิงอรพันธ์งามเจริญธนา ตำแหน่ง ครู 14. นางสาวพัชราสายมนตรี ตำแหน่ง ครู 15. นางสาววิการดาคุ้มรักษา ตำแหน่ง ครูอัตราจ้าง 16. นางสาวสุจิตราทีเหมาะ ตำแหน่ง เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่บุคลากรวิทยาศาสตร์ 17. นางสาวรอบิอะห์ถนอมใจ ตำแหน่ง เจ้าหน้าที่ธุรการ 18. นายสมพงษ์นาคบุญ ตำแหน่ง นักการภารโรง การนิเทศติดตามความพร้อมการเปิดเรียนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา 5 ปี และมีการจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ในด้านสถานศึกษา อาคาร สถานที่ โรงเรียนมีอาคาร สถานที่ และบริเวณโดยรอบ สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย มีห้องเรียนสะอาด เป็นระเบียบ มีจำนวนโต๊ะ เก้าอี้ เพียงพอสำหรับนักเรียน มีการจัดทำป้ายนิเทศ ตารางสอน สถิตินักเรียน และมีบรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้ มีห้องปฏิบัติการต่างๆ และห้องสมุด สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย วัสดุอุปกรณ์พร้อมใช้งาน มีห้องน้ำ ห้องส้วม สะอาดถูกสุขลักษณะ และมีจำนวนเพียงพอ มีเครื่องเล่นสนาม มั่นคง แข็งแรง ปลอดภัย มีโรงอาหาร สะอาด ถูกสุขลักษณะ และพร้อมใช้งาน ด้านนักเรียน นักเรียนมีหนังสือเรียน อุปกรณ์การเรียน ชุดนักเรียนครบทุกคน นักเรียนได้รับอาหารกลางวัน นมโรงเรียน ครบทุกคน ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการจัดประชุมครู บุคลากรทางการศึกษา และการประชุมผู้ปกครองนักเรียนก่อนเปิดภาคเรียน มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานก่อนเปิดภาคเรียน มีคำสั่งการจัดชั้นเรียน การมอบหมายหน้าที่งานให้ครูรับผิดชอบเป็นปัจจุบัน มีการดำเนินงานเอกสารธุรการประจำชั้นเรียนเรียบร้อยเป็นปัจจุบัน มีการจัดทำตารางสอน ตารางจัดกิจกรรมประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ด้านความปลอดภัย มีการดำเนินการจัดทำแผนเผชิญเหตุ ซักซ้อม เตรียมการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ อุบัติภัย และภัยธรรมชาติต่างๆ มีการดำเนินการป้องกันภัยที่เกิดจากการเดินทางมาเรียนของนักเรียน มีการจัดสภาพแวดล้อมให้นักเรียนปลอดภัย การติดป้ายรณรงค์ต่างๆ มีการดำเนินการตามมาตรการการป้องกันภัยธรรมชาติ ฝุ่นละออง PM 2.5 การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีการดำเนินการเพื่อป้องกันภัยจากยาเสพติด มีการป้องกันภัยจากการพกอาวุธมาโรงเรียน และมีการดำเนินการเพื่อป้องกันภัยจากโรคลมแดด ฮีทสโตรก